สวัสดีครับคุงซีเฮนะครับ วันนี้ผมมาสอนลง mod Vox มันชื่ออะไรนะ VoxelMap ใช่ไหม Vox Voxel เออ อะไรก็ช่างครับนะจะเป็น minimap นะครับ โอเคขั้นแรกนะครับ ก็พิมพ์ Minecraft แล้วก็ตามด้วยชื่อ mod นะครับ Minecraft แล้วก็เราต้องการ Vox นี่ครับ Voxel Voxel นะครับ เวอร์ชันเราลง หนึ่งจุดหนึ่งจุดสิบ นะครับ โอเค เข้านะครับ Minecraft forum นะครับ .net ลิงก์ใต้ description ถ้าคุณขี้เกียจค้นหา Google นะครับ ไฟล์ minecraft forum net นะครับ โอเค มันจะเป็นอย่างนี้ อ่า วิธีการขั้นแรกนะครับ คุณต้องมี liteloader นะครับ นี่พิมพ์ตรงนี้ก่อนนะครับ คุณต้องมี mod ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค ซึ่งไอ้ mod ตรงนี้มันก็เป็น mod ที่ว่าใช้ โอ้โห flowchart นะครับ flowchart โอ้โห อ่าน อ่านเลยครับ อ่าน flowchart นะครับอ๋อ อันนี้รู้จักไหมครับ flowchart หรือผังงานนะครับ เป็นแผนผังแสดงวิธีการนะครับ โอ้โห อ่า download อ๋อ อย่างนี้ซะด้วยนะครับ โอเคนะครับ download ลิงก์นะครับ ซึ่ง เอ่อ เราเวลา download นะครับ เราต้องไปโหลดที่ development ครับ ตอนนี้นะ เพราะว่า หนึ่งจุดสิบจุดสอง มันยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ เห็นไหมครับ last สำหรับวันผมนะ สาม วันสุดท้ายของเดือนกรกฎานะครับ โอเค อ่า มันจะเป็นอย่างนี้ ให้คุณเลือก install installer นะครับ อันนี้คือของดีนะครับ installer มันจะมีอย่างนี้ คือคุณผม อ่า แนะนำเป็น .exe นะครับ exe นี่คือของดีนะครับ .exe มาแล้วก็กด download คือมัน มันง่ายครับ โอเค ต่อไป ตรงนี้ครับ เห็นไหม download ตัวนี้ อ่ะ กดโหลดไปซะ อ่า ตัวนี้เดี๋ยวเปิดไฟล์ อ่า นี่นะครับ นะ นี่ อันนึง อ่า กดเข้าไปปุ๊บ นะครับ support Java หกเป็นเหรอ อ่ะ ผม download ขวาบนนะครับ โอเค ก็ download มา นะครับ ก็ แต่นี้อะไรเนี่ย โอเค นะครับ ก็ไฟล์ที่ต้อง download ก็จะมีสองอันนะครับ คือตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ตัวสองอันนี้นะครับ เรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ โอเค แต่บางทีที่ liteloader นะครับ อ้อ ผมลืมบอกไป คือคุณ ยังไงดีอ่ะ อ่าคุณสามารถลง mod Forge คือคุณสามารถลง mod Forge ได้นะครับโอเคคุณสาม ถ้าคุณมี mod Forge คุณสามารถเลือกลง mod Forge ได้นะครับถ้าคุณไม่อยากได้ mod Forge คุณก็เอาธรรมดาละครับ ซึ่ง นะครับธรรมดานะ ไม่มี Forge ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าโอเค liteloader ชื่อโปรไฟล์โอเค ก็แค่นี้ครับอย่าไปยุ่งนะครับ แค่คุณแบบเลือก ตรงนี้นะครับว่าคุณจะให้เอาโปรไฟล์อะไรดีนะครับแล้วก็กด โอเคนะครับแค่นี้แหละครับเสร็จแล้วนะ ต่อไปอ่า เปิดไหมครับขึ้นมานะครับเปิดไหมครับขึ้นมา เราก็ตรงนี้นะครับอ่ะ edit profile นะครับ use อ่านะครับนี่เห็นไหม liteloader อ่ะ save profile นะครับแล้วก็ เอ่อ เราลง mod กันดีกว่านะครับ ที่เปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์ enter นะครับ Minecraft mod จำไว้นะครับว่า เอ่อ mod วิธีลง mod คือลากลงโฟลเดอร์ mod แค่นี้ แต่ต้องจำไว้ว่า mod อื่นต้องเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบ ด้วยนะครับนะ ถ้าคุณมี mod อื่นคุณก็ต้องใช้เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบ ด้วยนะครับในโฟลเดอร์ mod นี้ถ้ามี ถ้ามีเวอร์ชันพวก หนึ่งจุดเก้า อะไรมาปนมันจะไม่ได้นะครับโอเค อ่าตอนนี้ก็หมดประโยชน์ยัง ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวผมขอย้ายเก็บไป ที่เกี่ยวกับผมเดี๋ยวนะครับ มาต่อไป เราก็ play ครับนะเรา edit profile แก้ไข profile แล้ว ก็กด play ไปเลยนะ เป็นไง ลงง่ายไหมครับง่ายมากครับ <laughs> ง่ายจริงนะครับลง mod ภายในสี่ภายในห้านาทีนะครับ <laughs> เออ อ่ะนะครับถ้าลง liteloader เห็นไหมมันจะขึ้นแบบนี้นะครับนะมันจะมี Start the Game แล้วก็ มีแถบด้านล่าง Forge จะเป็นอยู่ด้านล่างนี้แต่ liteloader จะเป็นด้านล่างนะครับด้านล่างสุด สามารถควบคู่กับ Forge ได้นะครับนะ คุณมา support นะครับโอเค นะครับรอไป รอไปรอไปนะครับโอเค ก็ มันไม่ใช่ Forge มันจะไม่มี mod เลยนะครับแต่ว่า ข้างๆนี่เห็นไหมครับ ไอ้น้อยเนี่ยครับนะ นี่ ก็มันเป็นตัวจัดการ mod นะครับว่าคุณจะเปิดปิด mod ได้นะครับต่อไป เรามาเล่น เรามาดูกันการตั้งค่านะครับที่ว่าแบบ ผมว่าโอเคนะครับสำหรับการตั้งค่าแล้วก็การใช้ mod นะครับ เมื่อคุณเข้ามาครั้งแรกนะครับก็จะมีนี่นะครับ โอเคเป็นวิธีการใช้นะครับแล้วก็รอให้ ทั้งโหลดแป๊บ นะครับวิธีการใช้ซึ่ง อ่ะถ้าคุณแบบก็กดตัว C นะครับเพื่อปิด โอเคนะ minimap นี้อ่ะมันก็เป็นอย่างนี้แล้วครับนะ โอเคมา เดี๋ยวผมขอตั้งค่าก่อนนะครับโอเค วิธีการตั้งค่ากดตัว M นะครับ M นะก็จะเป็นแบบนี้มีหน้าหัวเรามีแผนที่นะครับที่มันโหลด ที่มันโหลด จริงนะครับแล้วก็เราสามารถเมาส์ชี้บอกสามารถ บอกพิกัดได้นะครับว่าอยู่ไหนมีชื่อโลกขวาตรงนี้ ชื่อ map นะครับ waypoint waypoint สามารถสร้างเป็น waypoint ได้นะครับโอเคเดี๋ยวค่อยพูดทีหลัง เรามา option done ก็คือปิดเลยนะ option ก็นะครับ อันนี้ display color นะครับอันนี้ก็เปิดไปเถอะครับ Hide map คือนี่ครับคุณก็จะไม่เห็น minimap คุณจะเห็นเลขด้านบนเป็นพิกัดนะครับโอเค size small ทั่วไปใหญ่ ส่วนใหญ่ผมชอบใหญ่นะครับ location นะครับเลือกได้ตรงนี้เหมาะสุดนะครับ square แบบทำให้เป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับแต่ว่า มันจะไม่มีทิศอะครับอ่ะมันไม่สามารถเห็นทิศได้นะมันจะไม่ไปตามทิศอะนะครับอ่ะ ประมาณนั้นแหละทิศมันจะตรงๆแต่ว่าถ้าแบบ เริ่มเป็นวงกลมมันจะหมุนตามทิศนะครับโอ้นอต ใช่เปล่า เออไม่ใช่ นี่ถ้าคุณเปิดตัวนี้นะครับคือมันจะ แสดงทิศเหนือตลอดนะครับโอเคเข้าใจ นะครับ ต่อไปนะครับ waypoint ก็ beacon size ก็คือแบบเจ้าบอสนี่คือต่ำสุดเลยนะอันนี้คือเห็นได้ไกลอันนี้คือ ต่ำสุดนะครับอันนี้คือธรรมดานะครับ enable cave คือ enable cave นะครับเรากด on นะ ถ้าเราไปยังตรงนี้ เราไปยังที่แบบลึกๆนะครับนะเห็นไหม นี่เห็นไหม มันก็จะมีแบบเป็นเหมือนเคสมานะครับนี่ เห็นไหมคุณก็จะเห็นลาวาตรงขวานะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับนะ เห็นไหมนี่มันไม่ค่อยชัดๆแล้วนะครับ อ่ะ กดตัว C นะครับเพื่อ ซูมได้นะครับตัว Z นะครับ โอเคตัว Z ตัว Z ตัว Z นะครับเพื่อซูมนะครับ นี่ครับนี่นี่นี่ โอเคนะครับ ซึ่งระดับความสูงก็ มันก็แล้วแต่นะว่าเป็นยังไง ส่วนไหนก็เป็นแบบนี้นะครับโอเค อันนี้เรายังไม่ต่ำนะครับอ่ะผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ X คือเต็มจอนะครับโอเคถ้าคุณกดตัว X นะครับ อ่านะครับขึ้นมาบนก็เป็นแบบนี้ดังนั้นอ่า option นะครับ อันนี้ใหญ่ใช่ไหมโอเค ต่อไป render อันนี้คือจะแสดงอะไรครับจะแสดงเป็น monster หรือแสดงอะไรผมแนะนำว่าให้เปิดหมดนะครับเปิดหมด นี่เปิดหมดนะครับนะ โอเค คือ ตรงนี้ก็จะเห็น มันจะเป็นเหมือนกับว่า จะให้เราเห็นเป็นสีอะไรนะครับ แบบ คือมันสามารถปิดได้นะ ว่าจะไม่มองตัวนั้นได้นะครับ อ่ะ ต่อไป อ่า color นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ console toggle mod นี่คือปิด monster นะครับ ไม่เป็นไร waypoint สามารถกด waypoint ได้นะครับ เออ ผมเอาปุ่มอะไรดี ตัว B แล้วกันนะครับ อันนี้ผมสมมุติเป็น waypoint นะครับ อ่ะ อ๋อ โอเค อันนี้เป็นเมนูนะครับ โอเค เราไม่ต้อง อ่ะ detail performance นะครับ dynamic light คือมันจะเป็นแบบแสงแบบสมจริงนะครับ อันนี้ water คือจะเห็นส่วนลึก water นะ biome มันจะเป็นแบบเห็น biome นะครับ chunk อันนี้คือจะแสดงเป็นเส้นของ chunk นะครับ สิบหกคูณสิบหก บล็อกนะครับ โอเค อันนี้คือการแสดงนะครับ อ่า ถ้า highlight คือแบบมันจะแบบสมจริงนะครับ นะ ใช่ปะ ไม่ไม่ อ่า ส่วนใหญ่ก็บอสนะครับ มันสวยดีอยู่แล้วนะครับ biome overlay คือดูเป็นแบบ biome นะครับ แต่ปิดไปเลยครับ Color on color นี่ ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ ไม่ไปปรับแต่งเองครับ World Map ตัวนี้นะครับ show waypoint นะครับ show waypoint ด้วยนะครับ คือซูม ซูมนะครับ ซูม ไอ้พวกนี้ผมไม่รู้จริงนะครับ ไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ โอเค ปกติถ้าซูมออกมาด้านนอกก็จะเห็นเยอะนะครับ แล้วแต่เรียกว่า chunk แบบเครื่องเรามันเอาแบบเปิดกี่ chunk นะถึงจะเห็น โอเค ต่อไปมาถึง waypoint กันดีกว่านะครับนะ ผมจะได้กดตัว N ทำ waypoint นะครับ ก็ชื่อว่า home ลั่นนะครับ enable โอเค color สี เป็น อาร์ จี บี นะครับ ปรับได้ตามใจนะครับ color นะครับ เอา color นี้แล้วกัน เอาสีนะครับ อาร์ จี บี icon เปลี่ยนได้นี่ home home โอเคนะครับ Nether คือมันเห็นจากที่ไหนบ้างครับที่อินใครจะไปเอาเห็นนะครับ โอเค overworld for นะครับ R โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็จะได้นี่ home จัดการนะครับ ก็กดตัว M นะ มี waypoint ผมว่าเอา home มันเก่านี่ออกก่อนนะครับ โอเค นี่ครับ ก็จะเป็น home แบบนี้ครับ แน่ เป็นไงสวยไหมล่ะ สวยไหมล่ะครับ ใกล้บ้านดีนะครับ เห็นจาก minimap ด้วยนะครับ โอเค มาถึง setting นะครับ เราสามารถ distance คือเรา ตรงนี้จัดเรียงหลายอัน เดี๋ยวแป๊บนึง เราต้องมีหลายอันเพื่อมาแสดงนะครับ โอเค เราจะเอาหลายๆอันแล้วกันแหลกเลยทีเดียว เอส เอส ดอก อ่า กดตัว N ลาวา เดี๋ยวนะ ลาวา ต่อไปสีจะเป็นออกสีแดงๆหน่อยแล้วกัน อ่ะ นี่แล้วกันหนึ่ง ไอคอนนะครับ นี่ต้องความตาย แล้วก็ตกลงนะครับ อ่ะ นี่ครับ ลาวา แก้ไขได้นะครับ กดตัว M option แล้วก็ไม่ใช่ ตัว M waypoint เราสามารถแก้ไขได้ edit นะครับ เราเลือกอันอื่นได้นะครับ เอาแบบธรรมดาพอ โอเค delete คือลบนะ ไฮไลท์ คือแบบให้มันสำคัญครับ teleport ได้ด้วยครับ แชร์ สามารถแบบในเซิร์ฟเวอร์มาครับ นะ New waypoint สร้าง waypoint ใหม่ option คือ option waypoint นะครับ เมื่อถ้าเราตายก็จะมีนี่ด้วยนะครับ เป็น waypoint นะ max distance ดูได้พันบล็อกนะครับ โอเค ถ้าแบบนะครับ ดูดูดูตึ๊บ despawn นะครับ นะครับ โอเค เห็นไหมไอตัวตายมันก็จะขึ้นนะครับ ไอตัวที่แบบเราตายครั้งก่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เห็นไหมอ่า ก็จะมีแบบนี้นะครับ โอเค ดี เผื่อคุณได้มาเก็บของนะครับ วิธีการลบก็ delete สิครับนะ อันนี้คือเรียงตามระยะทางในตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถ teleport ได้ด้วยนะครับ ในใน single player นะ multi ไม่ได้นะ จริงนะครับ multi ไม่ได้นะครับ อ่าเลือกกดลาวา teleport นี่ก็ teleport ได้นะครับ อืม ใน single player ได้ แต่ multiplayer ก็ทำเป็น waypoint แบบเหมือนกับอะไรสำคัญก็ได้นะครับ ไฮไลท์นี่คือแบบทำให้มันแบบเด่นนะครับ เด่นนะ คือมันเป็นจุดสำคัญนะครับนะ ประมาณนั้นแหละ คือมันเราไปไหนมันก็จะไม่ ก็จะแบบเห็นได้ง่ายนะครับ โอเค เพราะมันมีสีแดง อ่า อ่า ต่อไป ตรงนี้ enable waypoint คือคุณไม่เห็น waypoint แล้วครับนะ คือเหมือนกับปิด waypoint ไว้งั้นนะครับ แต่ไม่ใช่ลบนะ โอเค Filler นี่คือเราจะหา สมมติว่าคุณมีเยอะครับ คุณก็จะสามารถหาได้ โอเค ประมาณนี้นะครับนะมอน รีวิวกันไป สิบห้าทีเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์มากครับวันนี้สามารถแบบช่วยดู ดูพวก อ่า พวกอะไรอะพวกแบบ ว่าคุณอยู่ไหนครับ แต่ส่วนใหญ่ผมชอบคือมันดู monster ได้นะครับ แล้วก็ มันดูชื่อคนได้นะครับ อันนี้ของดีนะครับ คือแบบ เล่นในเซิร์ฟเวอร์ครับ ดูชื่อคนแบบเผื่อมีใครมาทำอะไรร้ายเรามาทำร้ายเราหรือไม่ก็ มันจะเป็นการโกงใน พี วี พี ก็ถือว่าได้นะครับ แต่ คือมันถ้าคุณกินยาล่องหนมันก็จะไม่แสดงนะครับ โอเค นะครับ มันแสดงจริงแต่กินยาล่องหนแล้วมันไม่แสดงทีเดียวนะครับ โอเค อ่ะ ไปไกลหน่อยอ่านะครับอยู่ในบ้าน โอเคนะครับ ก็ เอ้าลืมไป นะ <laughs> ครับเรา เราแบบถ้าเราปิดนะครับ เราไม่สามารถนั่นได้ครับ อ่าถ้าเรากด เอฟ หนึ่ง มันจะหายไปทันทีนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ อ่า มันสามารถตรวจดู monster ใกล้ๆได้นะครับ ตอนที่ปกติคือผมหันหน้าไปทางนู้นนะ แต่คือแบบกด เอฟ ห้า มันหันหน้าไปทางนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ โอเค ขอบคุณตามชมลืมกดไลค์กด subscribe นะครับตอนนี้ก็สวัสดีครับ